ร่วมกับ Siam Discovery แล้วมาในลุคแบบ แหมหล่อนะคะวันนี้
เป็น ลุคอะไรคะ
จริงๆ เป็นลุคจากแบรนด์ที่อยู่ใน Siam Discovery ครับ แต่ว่าเป็น Mix and Match อยู่ในโซนชั้น M คือเป็นโซน
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ๋อ ครับ
เออ
เป็นการ match เสื้อผ้าจากแบรนด์ใน Siam Discovery ชั้น M แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมมาช้อปปิ้งบ่อย จริงๆ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เขาชวนมาร่วมงาน
แสดงว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
ผมว่าตรงไหม ผมว่าที่นี่หลากหลาย แล้วก็มันมีแบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอ ก็เจอที่นี่อะไรเงี้ย
แล้วแต่ละแบรนด์มันก็แบบมาอัดแน่นกันอยู่ใน Siam Discovery เนาะทำให้ทุกคนมีทางเลือก
คือจริงๆผมว่าถ้าใครได้มาเดินที่เนี่ย ลองตั้งใจเดินสักรอบ จะรู้เลยว่าแต่ละแบรนด์ที่เขาเอามาลงที่เนี่ยฮะ มันถูก select มาจริง ๆ มันไม่ใช่การแบบจับมารวมเฉยๆ มันคือดูออกเลยว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ชนแบรนด์นี้ข้างหลังเป็นแบรนด์นี้อย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยคิดมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่า
พอมาเดินทีนึงช็อปหนักขนาดไหนคะสำหรับต่อธนภพ
สำหรับต่อธนภพ
อุ้ยฐานะแค่ผมเนี่ยผมก็
โอ้โห
เล็กน้อยฮะเล็กน้อย
โอ้
มีบ้างมีบ้างให้รางวัลตัวเองบ้าง
อ่าอ่ะ
แต่ก็คือเพลงที่ชอบสไตล์ที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะส่วนใหญ่ผมว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องแต่งตัวให้เหมือนใครหรือก็ไม่ได้ต้องให้ใครมาแต่งเหมือนเรา
อืม เออ
เราเอาที่เรารู้สึกว่ามัน comfortable กับเรา แล้วก็เป็นสไตล์เราครับ
เอาฝากแฟนๆหน่อยว่าที่นี่มีอะไรให้คุณมาค้นหาอีกเยอะนะ
ครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Siam Discovery จริงๆได้ทุกชั้นแหละ แต่ก็มี recommend ชั้น M อยู่เหมือนกันว่าลองมาดูนะครับผมมีอะไรที่คุณตามหาแน่นอนครับ
อ่ะอย่างล่าสุดตำนานเกิดใหม่นะ
ตำนานเกิด
ไม่ใช่เกิดใหม่สิกาสลองสองปี
ความแฝดกับ
ความแฝดมามีคนแซวกันตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่เขา
อันนั้นเป็นน้องตัวผอมกับพี่ตัวอ้วนแล้วกัน
พีพีเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ เอา
น้องผอมแล้วน้องผอมมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนอยู่ในนาดาวเพื่อนๆก็แซวกันไหมคะหรืออะไรยังไงความ
ในนาดาวไม่ค่อยแซวแต่ว่าพี่ยงแซว
เออ
จริงๆพี่ยงพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ามีก่อนที่พีพีจะเข้ามาเขาเคยบอกผมว่า เดี๋ยวจะมีคนคนหนึ่งที่หน้าเหมือนนายเลยอะเข้ามา
เออ
ตอนที่พี่ยง
<laughs> ผมก็แบบไม่ใคร
ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าเหมือนไหมพอมาล่าสุดอะพอมาล่าสุดที่แบบมายืนคู่กันแล้วถ่ายรูปอะ
ไม่ จริงๆแล้วหลังๆอะพีพีอะชอบให้ผมมายืนหน้ากระจกเป็นเพื่อน
เออเพราะว่าอะไร
แล้วก็ชอบทำหน้าอย่างเงี้ย
เพราะ ทำหน้าเหมือน
ที่ทำมุมนี้มุมนี้มุมนี้เหมือนอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่
ซึ่งมันก็แบบ
ก็น่ารักดีน่ารัก
ตอนที่พี่นกบอกว่าจะมีคนเหมือนเราเข้ามาแล้วพอพี่พีเข้ามาจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันหรือเปล่าอะไรตอนนั้น
โอ้
ไม่เหมือน
ตอนแรกที่เข้ามาไม่รู้สึกเลยแบบไม่ได้รู้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คิดอะครับ
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เห็นเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไปนานเข้านานเข้า ก็คล้ายๆมั้งฮะ มีผมว่ามันมีบางมุมแหละบางมุมที่คล้ายๆกัน
เห็นแฟนๆเราชอบเรียกไงกันลองซอง
ดีครับเป็นละครที่ผมชอบ
เออ อ่ะตอนนี้โปรเจกต์ต่อ
ครับ
ซุกซ่อนไว้อยู่แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ถูกไหม
ครับ
มีกำลังจะมีด้วย
เดือนหน้านี้เริ่มเปิดกล้องครับ
อ่า
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันช่วงพฤศจิ
อืม
เดี๋ยวจะบอกแล้วว่าเรื่องอะไร
เอาก็อ่ะ
เพราะเหมือนตอนนี้ เพิ่งวางตัวแสดงเสร็จ
เออ
แล้วก็ เริ่มเวิร์กช็อปไปได้ครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อน
อ่า
ครับ
มันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายไหมคะพอได้เริ่มผลงานใหม่ๆ
ท้าทายทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งผู้เล่น
อ่า
ทั้งผู้กำกับแล้วก็ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่คุ้นเคยแล้วเราอยากแบบ อยากกลับมาร่วมตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นว่าอีกหนึ่งหลังที่คุณเคยแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
ใช่
เออ
นี่ก็พยายามให้สุดๆแล้วนะ
เออ
คือถ้าแบบเปิดออกมาแล้วจะเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือยังไงไหมคะ
ไม่รู้เลยครับพี่แต่ว่าเชื่อใจได้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืมอืม เพิ่งเปิดกล้องไปใช่ไหมเอ้ยหรือว่ากำลังจะ
ยังครับกำลังจะ
มันตื่นเต้นใจฟูแค่ไหนกับการที่จะลงไปทุ่มกับมันของเรา
ผมตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มาก
อืม
เพราะว่าหลายๆส่วนที่ผมได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน แล้วผมรู้สึกว่า โชคดีอีกแล้วเราได้อยู่ในทีมที่เขาอยากทำงานอีกแล้ว มันก็ปลื้มใจสำหรับคนทำงาน
ซึ่งทุกครั้งที่ต่อตื่นเต้นกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างมันจะแบบกระแทกใจแฟนๆแน่นอน
พี่อย่าเพิ่งพูดนำ
เหรอเหรอ
รอให้มัน on ก่อนผมกดดันอันนี้กดดัน
เออ
แต่ว่าธนภพก็ขึ้นชื่อในเรื่องแบบความเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมณตอนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เตรียมครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าโปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรกที่น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมมีเวลาน้อยสุด ก็ต้องวัดกึ่นกันพอตัวฮะ
ในการเตรียมตัว
แต่ก็ใช้ทุกนาทีที่มีนะ เราพยายามใช้ให้เยอะที่สุด
บอกแฟนๆหน่อยว่าโปรเจกต์นี้จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
สำหรับโปรเจกต์ใหม่คิดว่าต้นปีหน้านี้เจอกันค่อนข้างแน่นอนครับค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ น่าจะเป็นภาพอะไรใหม่ๆ เพราะสำหรับผมมันใหม่มากแล้วก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ support ไปเรื่อยๆด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวแยกนะ
ไอ insert ก่อน
เดี๋ยวพี่ขอแยก เดินไม่ทันไม่ทัน
แต่เวลาต่อรับทีละเรื่องไหมหรือว่าไปพร้อมกัน
ผมรับทีละหลายเรื่องแต่ว่าถ่ายทีละเรื่อง คือหมายถึงผมอยากรับให้เรียงเรียงไปหมด
มันเป็นความบังเอิญในการถ่ายอยู่แล้วหรือว่าเรารับถ่ายทีละเรื่อง
เราพอดี
อ๋อเราอยากให้ทีม